สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้ผมจะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับแต่วันนี้ไม่มีตลาดนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นโรงเรียนเทพลีลานะครับ
โอ้ อ๋อ ตลาดไม่มีแล้วครับวันนี้ครับ แล้วนักเรียนทำไมไม่มีครับช่วงนี้ครับนักเรียนครับ
ปิดเทอมครับ
อ๋อปิดเทอม
ครับ
อ๋อที่เกสได้มาวันนี้ก็โรงเรียนเกสก็ปิดเทอมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ววันนี้จะมาทำอะไรโชว์ผู้ชมครับ
ปั่นจักรยานครับ
เอ๊ะจักรยานใหม่ๆนะครับนี่ครับเพิ่งซื้อเหรอครับ
ครับ
จักรยานยี่ห้อ ยูมิโกะ MTB นะครับขึ้นเลยครับ
ถ้าสมมติว่าวันจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นโรงเรียนเทพลีลานะครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเป็นตลาดนะครับ
ครับ
อันนี้คือรอบที่หนึ่งนะครับ
เลี้ยวมาเลยครับ5 รอบแล้วนะครับ จอดตรงนี้เลยครับ จอดแล้วก็เบรกแล้วก็ลงเลยนะครับ
เมื่อกี้ ผมลองโชว์ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยว
ต้องกดหนึ่ง
ถ้านั้น เดี๋ยวผมขอแถมอีกรอบหนึ่งโอเคไหมครับ โอเคนะครับ แถมอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า
แถ
ผมไม่โชว์ท่านผู้ชมครับ
มแล้วก็ปิดคลิปเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับถ้างั้นลาผู้ชมก่อนนะครับ
แถมได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
แถมไม่ตัวยังไม่ต้องลาท่านผู้ชมครับ เข้าใจไหมครับ
โอ้มีไฟสวยมากเลยนะครับ
จอดตรงนู้นครับ
เกตตี้เพิ่งปั่นจักรยาน2 ล้อได้ เมื่อไม่นานนี้นะครับ พอปั่นเก่งแล้วก็ไปซื้อจักรยานมาเลยนะครับซื้อใหม่เลยนะครับ
นะครับ
เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
แป๊บนึงนะครับโอเค ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย